สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับเจ้าเอี้ยงโดรนเกษตรครับและเราก็อยู่กับคุณนนท์นะครับในที่เดิมเลยนะฮะคุณนนท์ก็เป็นวิศวกรของทีมเจ้าเอี้ยงโดรนเกษตรนั่นเองนะครับหลังจากที่2 EP ที่แล้วเราพูดถึงเรื่องการวาดแปลงนะครับไม่ว่าจะเป็นการวาดแปลงบนหน้าจอแท็บเล็ตโดยการกดเลือกบนหน้าจอเลยกับการที่ใช้โดรนขึ้นบินเพื่อไป mark จุดแต่ละจุดนะครับโดยใช้โดรนไป mark จริงๆเลยนะครับวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งวิธีครับก็คือวิธีที่3เป็นการ mark จุดโดยการเดินนะครับเดินวาดแปลงหรือเดินเพื่อไป mark จุดที่จะใช้ขึ้นบินนะครับวิธีนี้มีข้อคำนึงในการใช้งานยังไงบ้างครับ
ในการเดิน mark จุดเนี่ย หนึ่งเลยคือในการเดิน
ครับ
mark จุดของเราเนี่ย มันจะได้ความแม่นยำ
ครับ
ในการบินมากกว่า ก็คือเราจะ มองเห็นสิ่งกีดขวางต่างๆเนี่ยในการที่เราเดินออกไปเหมือนกับเดินสำรวจ
อืม อ๋อครับ
ซึ่งในการเดินเนี่ย มันมีข้อดีก็คือเราสามารถเดินหลบสิ่งกีดขวางหรือเดินหลบต้นไม้
ครับ
ได้เลย เหมือนกันก็คือ โดยที่เราไม่ต้องไปตีหลบ
ครับ
หรือว่าไปใส่สิ่งกีดขวางภายในแมปตอนวาดนะครับ
คือถ้าเกิดเราเดินเลี้ยวขวาเดินเลี้ยวซ้ายอะไรอย่างนี้คือมันก็จะจับทิศทางที่เราเดินไปหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันจะจับในทิศทางที่เราเดินไป
นั่นหมายความว่า ถ้าไปเจอต้นไม้เราเดินโค้งอ้อมไป
ครับ
ทิศทางในการบินมันก็จะโค้งตามเราเดิน
ใช่ครับ
อ๋อ
มันจะได้เรื่องความแม่นยำ
ครับ
ในการบิน
แล้วก็เปรียบเสมือนกับเป็นการไปสำรวจพื้นที่ล่วงหน้า
ครับ ใช่ครับ
ก่อนการขึ้นบินด้วย
ใช่ครับ
นั่นหมายความว่าวิธีแรกที่วาดบนแท็บเล็ตเนี่ยจิ้มจิ้มบนจุดบนหน้าจอแท็บเล็ตเนี่ยมีความแม่นยำน้อย
ครับ
กว่าการขึ้นบินด้วยโดรนแล้วก็การเดิน
ครับ
mark จุด
ครับ
แต่การเดิน mark จุดเนี่ยจะได้ข้อได้เปรียบก็คือว่าได้เห็นสถานที่จริงตำแหน่งจริง
ครับ ครับ
สิ่งกีดขวางจริงเพราะว่าเราเดินไปด้วยตัวเองเลย
ใช่ ครับ
แล้วก็สามารถที่จะโค้งตามพื้นที่หรือว่าหลบหลีกสิ่งกีดขวางจริงๆได้เลย
ใช่ครับ
ครับผม แล้วการใช้งานหน้าจอต้องทำยังไงบ้างครับเริ่มจากแบบไหนฮะ
อ่า ในการ mark จุดเนี่ย
ครับ
ก็คือการ mark จุดด้วย ตัวการเดิน mark จุดเนี่ยก็คือการเดินเนี่ยก็คือในระนาบที่เราเดินไปเนี่ยสมมุติว่าแปลงเราเนี่ยเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยม
ครับ ครับ
เราก็จะเดินไปในพื้นที่ที่เราจะทำการขึ้นบิน
ครับ
ซึ่งพอเราเดินไปถึงจุดที่เราต้องการแล้วเนี่ยเราก็สามารถกด mark จุดได้จากตัวแท็บเล็ต ครับก็คือการเพิ่มพิกัด
อืม ครับ
ในแท็บเล็ต ในแผนที่ ก็คือมันจะเป็นการ
อ๋อ
mark จุดด้วย โดยอ้างอิงจากตัวแท็บเล็ตและรีโมท
อ๋อ
เมื่อเราเดินไปอยู่จุดไหนก็แล้วแต่ถ้าเราจะ mark เนี่ย เราก็จะต้องเพิ่มพิกัด
ครับ
ของแท็บเล็ตเข้าไปในแผนที่ที่เราจะทำการบิน
พูดง่ายๆคือเดินไปจนถึงจุดไหน
ครับ
ต้องการหยุดจุดนั้นปุ๊บ
ครับ
แล้วก็กด mark จุดไว้
ใช่ครับ
เดินไปถึงจุดอีกฝั่งหนึ่งก็ mark จุดไว้
ครับ
ส่วนการที่เราเดินหลบสิ่งกีดขวางอันนี้มันจะจดจำค่าเองไหมครับ
ในการ เดินหลบเนี่ยเวลาเราจะหลบสิ่งกีดขวางเนี่ยเราก็กด mark จุดเพิ่มไว้เลย
ต้อง mark จุดเพิ่มไหม อ๋อ
แล้วในการที่เราจะเอาโดรนขึ้นบินครั้งต่อไปเนี่ยมันก็จะหลบในจุดนั้นให้
ครับ มีข้อกำหนดไหมครับว่ามันห้ามเกินกี่จุด
ไม่มีครับในโหมดนี้เนี่ยเราสามารถ mark จุดได้ถึง250จุดเลย
โอ้โห ละเอียดยิบเลยนะฮะ
ครับ
ก็เรียกว่ามีความแม่นยำสูงเห็นสถานที่จริงนะครับแต่มีข้อเสียคือ เหนื่อยครับ
ครับเหนื่อย
<laughs> เหนื่อยคนเดินนะครับซึ่งต่างกับวิธีแรกที่
ใช่ครับ
mark ในหน้าจอคือนั่งอยู่ใต้ร่มไม้ก็ได้แล้ววาดมือเลย
ครับ
หรือจะใช้วิธีที่2คือเอาโดรนขึ้นบินนะครับแล้วก็ไปอยู่ตำแหน่งจริงอันนี้คนไม่เหนื่อยแต่ก็จะมีความแม่นยำหรือทัศนวิสัยที่แตกต่างกันไปก็ขึ้นอยู่กับว่า
ครับ ใช่ครับ
คุณผู้ใช้งานเลือกดูแล้วก็พิจารณากันตามความเหมาะสมในพื้นที่จริงๆหรือตามแต่ประสบการณ์ที่เราเคยใช้งานมาบางคนอาจจะมีประสบการณ์สูงเป็นแปลงนาที่คุ้นเคยเคยบินอยู่แล้วอาจจะใช้การวาดจากหน้าจอเลยก็ได้เช่นเดียวกัน
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ครับ
นะครับผมก็ขอให้ทุกท่านนะครับลองดูกันตามความเหมาะสมแล้วก็ใช้งานให้ปลอดภัยนะครับสำหรับในคลิปนี้ครับคงจบเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ